รถเราจะรู้ว่ารถเรานะเป็นรถ FL AT OX EX2 XT รถเมนูนะครับแรกสุดรถ FL คืออะไรก่อน รถ FL คือรถบรรทุกวัตถุอันตราย ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงหลักและความรองเป็นของเหลวไฟหรือก๊าซไฟ พูดง่ายๆว่า 2.1 หรือ 3 จะอยู่ตัวหน้าหรืออยู่ในวงเล็บเป็นความเสี่ยงหลักหรือความเสี่ยงรองรถคันนั้นเป็นรถ FL นะครับ ส่วนรถ AT คือรถบรรทุกวัตถุอันตรายอื่น ที่ไม่มีความเสี่ยงรองเป็น 2.1 หรือ 3 คือไม่มีความรองเป็นก๊าซไฟหรือของเหลวไฟ แค่นี้เองครับ นี่คือความหมายมัน อย่างเช่นรถขนสารกัดกร่อนเป็นรถบรรทุกวัตถุอะไร AT แต่ถ้ารถขนวัตถุอันตรายกัดกร่อนมีความรองเป็นของเหลวไฟอันนี้เป็น FL ประมาณนี้นะครับ และในรถ FL นี่เป็นรถอันตราย เมื่อรถอันตรายมันต้องมีระบบเรื่องของความปลอดภัยยิ่งยวด ไม่ว่าจะระบบป้องกันระเบิด การต่อสายดิน การท่อไอเสีย มีสวิตช์ป๊อกแป๊ก และก็ในส่วนของ ระบบหน่วงความเร็วที่ Annual Braking System ซึ่งโจทย์จะถามว่า ระบบความปลอดภัยของรถ AT ที่เหมือนกับรถ FL ตรงไหน ก็ตรงที่มีระบบหน่วงความเร็วที่เหมือนกัน โอเคครับ
หมดเวลา